สวัสดีครับทุกคน เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับผมได้มีการจัดงาน E3 ปี 2021 นะครับ ซึ่งเป็นงานเกมที่ใหญ่ที่สุดในโลกประจำปีนะครับผม ซึ่งก็ได้มีการเปิดตัวเกมมากมายนะครับผมในหลาย ๆ ค่าย ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็น Xbox นะครับผม และเกมที่วันนี้ผมจะมาพูดถึงก็คือ Forza Horizon ภาค 5 นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นภาคใหม่ที่กำลังจะมาในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ในวันที่ 9 นะฮะ ในปี 2021 นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการพูดถึงเกี่ยวกับรายละเอียดและข้อมูลเกมนะครับผม แต่อาจจะไม่ได้เจาะลึกอะไรมากนะครับ อันนี้ก็อาจจะให้แบบดูพอที่จะดูได้นะครับผม ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม และเราก็ไปดูรายละเอียดของเกมนี้กันเลยครับผม เอาล่ะครับ เปิดมาก็จะเป็นในส่วนของทะเลทรายกันก่อนเลยนะครับ ภาคนี้ อันนี้คุณดูคงฟังไม่ผิดนะครับ ที่นี่คือ Mexico นะครับ ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะครับผม เปิดมาด้วยรถ Mercedes-Benz AMG Project One ครับคันนี้ เป็นรถคันใหม่ของภาคนี้นั่นเองนะฮะ ซึ่งคันนี้ยังไม่เคยเห็นมาจากที่ไหนมาก่อนนะฮะ นี่คันนี้ โห และอันนี้ก็เปิดมาด้วยป่าครับ มีออฟโรด บอกเลยว่าภาคนี้กราฟิกนี่สวยขึ้นมากนะครับ ภาคนี้โหยังสวย แล้วภาคนี้เหมือนจะแบบว่ามีถนนแข่งรถเยอะไหม อันนี้เดี๋ยวเรามารอดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็มีรถออฟโรดเนาะ อันนี้คือขับกันในป่านะครับผม นี่อันนี้ บอกเลยว่าอย่างสวยนะครับ ภาคนี้ แล้วส่วนเรื่องภาคนี้นะครับ ก็จะสามารถเปิด Ray Tracing ได้นั่นเองนะ เพื่อเพิ่มความสวยงามของภาพกราฟิกในเกมนะฮะ จะเห็นว่าตรงนี้ก็ยังเป็นทะเลทรายเหมือนเดิมนะครับ มีต้นกระบองเพชร มีอะไรเพียบเลยนะครับ ตรงนี้ จะสังเกตเห็นว่ายังเป็นถนนดินอยู่นะครับ จะมีถนนทางเรียบไหม เดี๋ยวเรามารอดูกัน โอ้โห และเอา hypercar ที่เป็นแบบไฮบริดมาขับในทางออฟโรดเนี่ยนะ นี่เองคิดอะไรอยู่เนี่ย โอ้โห โอ้โห แล้วมีแมคลาเรนเซนนาด้วย ข้างหน้านั่นเหมือนจะเป็นโคนิเซกเจสโก้นะครับ คันนั้น โอ้โห บอกเลยว่ายังไงเจสโก้ก็มาครับ ภาคนี้ไม่ต้องผิดหวังนะครับสำหรับแฟนๆโคนิเซกเนาะ ยังไงก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับผมเต็มไปด้วยหินแล้วเป็นทางออฟโรดที่ไหนเนี่ยวิแล้วเหมือนเขาจะถ่ายเอามาจากที่จริงด้วยนะครับเนี่ย แล้วดูท้องฟ้าดิฮะ โอ้โห ท้องฟ้าอย่างสวยเลย เหมือนถ่ายมาจากของจริงเลย ภาคนี้ต้องบอกเลยว่ากราฟิกนี่คมชัดยิ่งขึ้นมากฮะ คมชัดขึ้นกว่าภาค 4 มาก ภูเขาไฟปะนี่ตรงนี้ น่าจะเป็นภูเขาไฟนะครับ เห็นจากตัวอย่างแล้วเนี่ย แต่เดี๋ยวผมจะใส่ตัวอย่างไว้ท้ายคลิปนะฮะ โอ้โห อันนี้ มี drift รถด้วย อุ้ยแล้วเป็น Corvette กับ Aventador ฮะ โอ้โห เฮ้ย เหมือน DLC นั่นเลยอ่ะ DLC Fortune Island ในForza Horizon 4 อุ้ยแล้วดูนี่ฮะ โอ้โห เป็นเมืองเลยอันนี้ โอ้โห มีรูปปั้นด้วย เฮ้ย มิตซู เป็นชุดแต่งใหม่ด้วย โอ้โห เท่กว่าเดิมฮะ เยเต้ สวยๆ อันนี้ถือว่าใช้ได้ฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแม่น้ำครับ ผมบอกเลยว่าแม่น้ำตรงนี้ โห ถือว่ามีความเป็นธรรมชาติมาก ภาคนี้เหมือนเราขับกลางธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนภาค 4 เลย ก็ไม่น่าแปลกหรอกครับ เป็นประเทศเขตร้อนก็คือ Mexico นั่นเอง ภาคที่แล้วเราอยู่อังกฤษนะครับ โอ้โห ออฟโรดเพียบฮะ ออฟโรดเพียบ อันนี้น่าจะเป็น Hennessey นะครับ เมื่อกี้ ไม่ใช่ Venom GT นะ โห และอันนี้เป็น Koenigsegg Jesko ครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นว่าเขาจะปรับก็คือการปรับการใช้แชทนะครับ เป็นการใช้เสร็จแล้วก็จะ cooldown 3 วิ เพื่อไม่ให้แบบมีการสแปมกันเกิดขึ้นนะครับผม โห ป่าอีกแล้วเหรอ ผมไม่ต้องการป่านะ Microsoft เอาถนนทางเรียบมาให้หน่อย buggy ครับ โอ้โห แล้วมีรถตีลังกาด้วยเมื่อกี้ นี่อย่างที่บอกฮะ cooldown 3 วิ และต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นอีเวนต์ arcade อันใหม่นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ขับเป็นเมื่อกี้เป็น Mercedes AMG Project 1 นะครับ นี่มี Huracan และนี่ฮะ โอ้โห เป็น Mitsubishi Evo กับ Subaru ครับข้างหน้า บอกเลยว่าสาย Japan มาเล่นที่ Mexico นี่ไม่รู้จะชอบปะนะ ถ้าไม่ใช่ญี่ปุ่นนะครับ ฟังไม่ผิดครับ ไม่ใช่ญี่ปุ่นแน่นอน ย้ำอีกทีนะ ไม่ใช่ญี่ปุ่น ที่นี่คือ Mexico และนี่ฮะ โอ้โห ผมนึกถึงนี่เลยอะ Rocket League อะโหมดนี้ โหมดนี้นึกถึง Rocket League เลย โอ้โห มีกระโดดด้วย ไม่เคยมีภาคไหนกระโดดได้แบบนี้มาก่อน นึกว่าเล่น Rocket League นะครับเนี่ย โห บอกเลยว่า ภาคนี้คงมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนเกมแน่ๆเลยนะครับเนี่ย ถึงจะไม่ใช่ญี่ปุ่นก็ตามนะครับ ภาคนี้ อันนี้คืออีกภาพหนึ่งที่ผมจะให้ดูนะฮะ ก็คืออันนี้เป็น Lamborghini Huracan นะครับ อันนี้คือขับเข้ามาในหมู่บ้านนะครับผม ตรงนี้เหมือนจะเป็นหมู่บ้านก็ได้นะครับ ตรงนี้เพราะว่ามีแต่บ้านทั้งนั้นเลย โห เหมือนอาคารจะมีภาพงานศิลปะเหมือนเป็นหมาด้วยนะ ใช่หมาหรือเปล่าหรือหมีเนี่ย เฮ้ยเดชสวยนะ เหมาะความเป็น Mexico มากฮะภาคนี้ บอกเลยว่าใช้ได้มากครับภาคนี้ แต่เดี๋ยวเรารอเกมเต็มนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ และส่วนทั้งหมดนี้ที่ผมพูดมานี่ก็คือตัวอย่างของ Forza Horizon ภาค 5 นะครับผม ก็ ผิดหวังหน่อยนะครับสำหรับแฟนเกมที่คนไหนที่บอกว่าภาคนี้จะเป็นที่ญี่ปุ่น ก็ภาคนี้เป็นที่ Mexico นะครับ ก็อดใจกันรอต่อไปนะครับผม เผลอไม่แน่ก็ได้อีก 10 ปีข้างหน้าจะเป็นที่ญี่ปุ่นก็ได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการให้ผมทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับ และก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ เกี่ยวกับเกมภาคใหม่ที่กำลังจะมานี้ ว่าจะเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม